โอเคนะผมก็สวัสดีกันด้วยแล้วก็อยู่กับช่อง DOEY Channel กันเองเหมือนเดิมนะวันนี้เราจะไปแบบเหมือนมีเรื่องนะเนี่ยเห็นไหมข้างบนเนี่ย เหมือนมีเรื่องนะแบบ เขาน่าจะมีเรื่องนะเขา บอกผมนะเดี๋ยวผมไปเลยไป C2 นะตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้นะฮะ ก็ไปกันเลยเดี๋ยวเจอกันตอนถึงครับ โอเคนะฮะทุกคนเราก็ใกล้ๆถึงกันแล้ว ไม่ได้มาแบบไม่ได้ถ่าย FiveM นานนะ FiveM มือถือเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายนานละ มาถ่ายให้ดู เงินจากเป็นแสนนะฮะเหลือ 7,000ในห่า สภาพแก๊งตีมั่ว <laughs> อะไรกันนะโอ้โห ผมขอจกอาวุธไปเลยแล้วกันนะ ขอจกอาวุธไว้เลย ผมขอจกอาวุธไว้เลยนะ เอ้ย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 เดี๋ยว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 เย็นเย็นวัยรุ่น เฮ้ยนี่ไง ถึงแล้วนะฮะนี่คือแก๊งเรานะดำๆเนี่ยดำๆอยู่บนหัวเนี่ยแก๊งเรานะ เนี่ยสองคนนี้ก็แก๊งเรานะ ไม่รู้ว่าเขาเอา โดนด่าเลยโดนด่าเฉย อะไรเนี่ย เรียกเพื่อนมา เอาให้มันบีบทำไมวะ เดี๋ยวด่าเลยเดี๋ยวด่าเลย ยีนี่เก่งกูก็เยอะอยู่ โอ้ มันก็มาบีบ เตะไอ้นี่เนาะ ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวเล่นไหมเดี๋ยวเล่นเลยเดี๋ยวเล่นเลย โอ้มันยังไม่เลิกบีบอีก เก่งนักนี่ เอ้า โอ้โหตำรวจมาเว้ย เนี่ยบักนอน130เก่งนักนี่ แช นี่ตัวตึงว่ะเฮ้ย มีสตอรี่เปล่ามีสตอรี่เปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่ามีสตอรี่เลยเปล่า โอ้แหลกชิบหายเลย FPS ตกอะ กลัวพื้นที่เต็มว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเจอกันตอนอีกมันจะมีเรื่องกันนะมีไม่มีก็ ถ้ามีเดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะฮะ ก็มาดิ มาดิ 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 เปิดดิ มึงเปิดพีดิ เอาดิเอาเปล่ามาดิ นี่น่าจะบวกว่ะเฮ้ยน่าจะมีบวกว่ะ โอ้ยเหี้ยนี่จกมีดแล้วจกมีดแล้ว ผมเล่นไม่ถนัดว่ะโอ้ โอ้คลิป5 นาทีไม่มีอะไรเลย เฮ้ยโอ้อหย่างวะ มาดิเปิดมาดิเปิดมาดิ เปิดมาดิเปิดมาดิเอาดิมาดิ ได้ทุกตัวออกมาดิ มาดิมาดิ มันเปิดว่ะเฮ้ยมันเปิดแล้วว่ะมันเปิดแล้วว่ะเฮ้ย ไม่เอาก็ไปเสียเวลา โอ้โหสภาพไม่กล้าเปิดไอ้ อะไรนะ PVP เนี่ย ก็เปิดมาดิ ไหนวะไอ้ไหนวะไอ้ไหนวะพูดวะ เคอะไรวะ เนี่ยอ๋อแก๊ง โอ้ไม่มีเหรอโอ้โหดูว่าไม่มีสตอรี่หรอกนะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยทุกคนโอ้ โคตรน่าเบื่อเลยคลิปนี้ ถ้าชอบแบบไอ้ พวกมีสตอรี่พวกอะไรเนี่ยก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูบ่อยๆ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย